สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Feel i n k ฝึกภาษาอิงด้วย Feeling หัวข้อคำศัพท์ภาษาอังกฤษสำหรับธุรกิจเอพิโซด56ค่ะคำศัพท์วันนี้เป็นคำศัพท์อะไรนะคะทุกคนติดตามชมกันได้เลยค่ะ d e c e i t d e c e i t คือความหลอกลวงกลโกงการหลอกลวงผู้อื่นโดยการปกปิดหรือบิดเบือนความจริงค่ะ f e l l ไทยประโยคตัวอย่างวันนี้ค่ะ เทรดเดอร์คนนี้เชื่อใจได้เขาไม่เคยหลอกลวงใคร Feelink สามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า The trader is truthful and without deceit The trader is truthful and without deceit เช่นเคยค่ะ Slow no feeling อ่านช้าๆไม่ต้องใส่ feeling ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเริ่มค่ะ The trader is truthful And without deceit. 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 The trader is truthful. And and without deceit the trader is truthful and without deceit the trader is truthful and without deceit. gang ma to come past his own faster with feeling and rukka lost a feeling between her car to come the trader is truthful and without deceit. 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 เก่งมากค่ะทุกคนพาสุดท้ายแล้วค่ะ speak with feeling พูดและใส่ feeling ไปได้วยนะคะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเริ่มค่ะ The trader is truthful and without deceit. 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 The trader is truthful and without deceit The trader is truthful and without deceit <laughs> ค่ะทุกคนเอพิโซด56จบลงไปแล้วค่ะเอพิโซด57กำลังจะมาเร็วๆนี้นะคะทุกคนคะอย่าลืมค่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะอย่าลืมกดไลค์ like, กดแชร์ share, กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฟิลอิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย